ก็สนุกค่ะแดดร้อนดีค่ะเมืองไทย
อันนี้เป็นทริปที่ตั้งใจไปเที่ยวอยู่แล้วพักผ่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ค่ะไปเที่ยวพักผ่อน
ไปกับใครครับ
ไปกับเพื่อนๆค่ะ
มีหนุ่มไปด้วยไหม
ไม่มีค่ะ
แอบเห็นมุมเซ็กซี่อย่างงี้
อากาศมันร้อนนะคะ <laughs> แล้วเราก็ไปทะเลเราก็เลยต้องสลัดผ้านิดนึงค่ะแต่งตัวตามสถานที่ค่ะ
ค่ะมองตอนนี้เหมือนเปลี่ยนลุคแล้วเลยไหมคะเป็นแบบเซ็กซี่โตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จะโตขึ้นใส่บิกินี่
ก็ไม่เปลี่ยนนะคะก็คือวาก็เป็นวาอาจจะเซ็กซี่ได้ไม่เท่าอะไรยังไงแต่ว่าก็เป็นตัวเองค่ะทำ นิดๆหน่อยๆตามสไตล์
หลายคนก็เอ้าทำไมเปลี่ยนเซ็กซี่ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแบบปกติแบบเห็นเราแบบเรียบร้อยอะไรอย่างงี้
แต่
ก็โตขึ้นค่ะโตขึ้นก็พัฒนามีพัฒนาการนิดนึงค่ะแต่ว่าก็ไม่ได้แบบเซ็กซี่จ๋ายั่วยวนอะไรก็ออกแนวเป็นแบบเราไปทะเลเราก็เที่ยวเราก็ใส่ชุดตามสถานที่อะไรอย่างเงี้ย
แต่
มีคนแซวเยอะไหมคะเห็นเราในลุคบิกินี่
แซวเยอะนะคะข่าวก็เยอะ <laughs> อืม
เพราะว่าในเน็ตก็มีกระแสด้านลบมาตรงนี้เราพอรู้บ้างไหม
อ๋อไม่ทราบเลยค่ะ
รู้สึกนอยไหมเพราะว่าแบบอาจจะแบบโดนกระแสไม่ค่อยดีอะไร
เราก็ทำตัวตามสบายนะเราใช้ชีวิตด้วยตัวเราเองมีความสุขเราก็โอเคแล้ว
ถือว่ายอมเปลี่ยนลุคครั้งนี้ก็ไม่ว่าอะไรใช่ไหม
ค่ะ
อย่างเหมือนกับว่าก่อนหน้านี้เราให้สัมภาษณ์ว่าเออเราพร้อมที่จะถ่ายเซ็กซี่นะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ค่ะจริงๆว่าชอบเซ็กซี่หมายถึงส่วนตัวแล้วชอบแต่ว่าด้วยลุคด้วยความเป็นวามันอาจจะไม่ได้เซ็กซี่มากแต่ว่าเราก็เป็นเราแล้วก็ทำ
มีการ
ตามที่เราชอบ
มีคนติดต่อเข้ามาให้ถ่าย
เออ
ตอนนี้ยังค่ะ
แต่ว่าคือถ้าถ่ายลงไอจีแล้วหลายคนอาจจะเห็นอะไรอย่างงี้โอเคไหมถ้าติดต่อมา
โอเคนะคะ
ตอนนี้คือถือว่า
ได้
firm แล้วหรือว่ายังต้องฟิตอะไรเพิ่มเติมอีกไหมคะสำหรับคุณ
ก็ยังไม่ firm เท่าไหร่ค่ะต้องมีคำมงคำแมวอะไร
เรามี limit ไหมฮะว่าเซ็กซี่ได้ขนาดไหนยังไง
ได้
ก็อยู่ที่ภาพนะว่าทุกอย่างมันอยู่ที่การเล่าเรื่องอยู่ที่ตัวแบบ inner ข้างในด้วยว่าเราจะแบบเซ็กซี่ยั่วยวนขนาดไหนหรือเราเป็นตัวเราเองสบายๆอะไรเงี้ยค่ะ
แต่ก็พร้อมเป็นบิกินี่เลยใช่ไหมคะ
ได้มีคุยได้มี
ก็ต้องดูค่ะถ้าภาพสวยงามก็โอเค
เหมือนพอเราออกมาบอกว่าเรากล้าถ่ายแบบนี้ หลายคนเขามองว่าคนอื่นเขาไม่เห็นต้องพูดขนาดนี้เลยว่าแบบเราพร้อม present ตัวเองขนาดนี้
อ๋อก็เห็นมีแต่คนถามว่าก็ไม่ได้บอกเองนะทุกคนก็ถามมาว่าก็ตอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ได้มีปรึกษาพูดคุยกับผู้ใหญ่ไหม
ไม่มีค่ะก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ไม่ต้อง
อย่างสมมติถ้ามีหนังสือติดต่อมาเราต้องไปให้ผู้ใหญ่ดูก่อนไหมว่าโอเคไหม
ก็มีคุยปรึกษาปกติค่ะถ้าพูดเขาทุกคนก็ ดูตามความเหมาะสมค่ะ
มีคอนเซ็ปต์ในใจว่าอยากได้เป็นแนวไหนไหม
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะค่อยๆเรื่อยๆขยับไปทีละ step
อ่ะขอถามอีกเรื่องหนึ่งมันมีข่าวแบบว่าทางพี่หน่องอรุโนชาแบบว่าโดนกระแสโจมตีว่าแบบดันเราเล่นละครอะไรอย่างนี้แบบแต่ว่าทางผู้จัดอื่นแบบว่าไม่อยากให้เราร่วมงานด้วยอะไรอย่างนี้
ตอนนี้ว่าก็มีละครสองเรื่องนะคะคงกระพันนารีกับบอดแคสต์แล้วก็กุหลาบตัดเพชรกับชนมพีค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างพอโดนข่าวแบบนี้
กระแสข่าวแบบ
จริงๆแล้วว่าทุกคนมีเหตุผลแล้วก็ในการกระทำทุกๆอย่างอะค่ะมีเหตุผลอย่างว่าก็ตั้งใจทำงานเต็มที่ถ้าผู้ใหญ่ให้โอกาสก็ต้องขอบคุณแค่นั้นเอง
เออยังยืนยันว่ามีแบบค่ายอื่นเข้ามาทาบทามเนาะ
จริง
ก็ตอนนี้2เรื่องก็7วันเต็มแล้วค่ะ
ๆสำหรับวาถือว่าข่าวที่ผ่านมาไม่ได้กระทบกับผลงานของเราใช่ไหมคะหรือยังไง
ข่าวที่ผ่านมาทำให้เรา
มีผลกระทบกับงานที่เข้ามาหรือยังไงไหมคะ
มีผลกระทบค่ะทำให้เรารู้ว่าเรารักงานนี้แหละต่อให้เจออะไรยังไงเราก็จะทำงานของที่เรารักให้เต็มที่เพราะฉะนั้นมันมีผลกระทบแน่นอนยิ่งเรายิ่งอยากทำงานยิ่งมีความสุขกับงานมากขึ้นมีความสุขกับทุกวันเลยว่าฉันยังโชคดีฉันได้ทำงานที่ฉันรักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีผลกระทบทางด้านบวกทางนั้นเลยค่ะชีวิตดีมีความสุขธุรกิจได้ดีแล้วก็ละครดีค่ะ
รู้สึกไงแบบว่าโดนโยงไปยันผู้จัดเลยว่าเออเอาเรามาร่วมงานด้วยอะไรอย่างงี้
ก็วาเป็นแค่นักแสดงค่ะทำหน้าที่นักแสดงได้อย่างเดียวก็คือทำให้ดีที่สุดอย่างอื่นเราก็ไม่สามารถไป
กำลังใจดีไหมคะจากครอบครัวอะไรอย่างงี้พอโดนข่าวมาเยอะๆ
กำลังใจดีค่ะและข่าวก็ต้องเปลี่ยนปัญหาให้เป็นปัญญานะทำให้เราเข้มแข็งขึ้นต้องขอบคุณทุกข่าวขอบคุณทุกสื่อขอบคุณทุกคนเลย
ถามไหมล่ะ
เอาถามเรื่องไปเที่ยวเห็นแบบมีข่าวแบบพี่ท็อปก็ถ่ายรูปเหมือน
มีคนจับผิดว่าเป็นรูปที่เดียวกัน
ไปด้วยกันหรือเปล่า
ไปกับทัวร์เดียวกันหมายถึงว่าคือไปกับเลิฟอันดามันเหมือนกันค่ะแต่ไปคนละทีพี่ท็อปเขาไปก่อนแล้วก็กลับมาแล้วว่าก็ไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่
ที่
พี่ท็อปเองเขาก็บอกว่าถ้ามีโอกาสเขาก็อยากจะไปพร้อมจะอยากจะชวนวาวาไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ก็ปกติเราก็จะแซวกันตลอดว่าเธอไปไม่ชวนเลยนะอะไรอย่างเงี้ยว่าไปก็เขาก็จะแซวว่าแหมไม่ชวนเลยอะไรเงี้ยแต่ส่วนมากว่างไม่ค่อยตรงกันนะคะ
ยืนยันไม่ได้ไปด้วยกัน
ไม่ได้ไปด้วยกันค่ะ
ไปที่เดียวกันตัวเดียวกัน
ทัวร์เดียวกันใช่เรือก็ลำเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบดูเหมือนไปด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะแต่คนละเวลา
แต่ยังแฟนคลับเชียร์ให้มันแบบมีอะไรแบบจิ้นกันอะไร
แต่เวลาลงรูปในเวลาใกล้
เชียร์กับทุกคนเลย <laughs> ไม่รู้เลือกไม่ถูกแล้วเนี่ยเหมือนเลือกได้
แต่คนก็จับผิดว่าแบบลงรูปเวลาใกล้เคียงกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่ลงรูป เวลาใกล้เคียง คล้ายกันเลย
อ๋อ ใกล้เคียงเหรอคะ เขาไปก่อนเป็นอาทิตย์นะ
อาจจะรอลงพร้อมเราหรือเปล่า
เขาอาจจะแบบว่าเพิ่งแต่งรูปเสร็จเดี๋ยวนี้มีแอปนู่นนี่นั่นฉันก็ต้อง retouch อะไรนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วความสนิทกับพี่เขาถึงขั้นไหน
ก็สนิทกันค่ะสนิทกันมาก เมื่อวานก็เพิ่ง fitting ด้วยกัน2วันเต็มก็อยู่ด้วยกันค่ะ
ยังเหมือนถามเขาว่าแบบเออรู้หรือเปล่าว่าเรามีคนหนุ่มคุยแล้วเขาเหมือนไม่รู้เรื่องมาก่อนเลยแบบตกใจเหมือนกัน
เพราะว่าไม่ได้คุยกันนานมากไม่ได้คุยเป็นปีตั้งแต่ถ่ายบางระจันก็ไม่ได้คุยกันเลยค่ะ แต่ก็ยังไม่ได้ถามไม่ได้คุยกัน
อันนี้จริงมีข่าวคนอื่นอย่างนี้แบบหวานใจตัวจริงเข้าใจผิดไหมคะกลัวไหม
ไม่ค่ะไม่
เขามีถามไหมคะ
ไม่มีนะคะไม่มีเพราะเราอยู่ตรงนี้เขาต้องเข้าใจอยู่แล้วแหละ ถึงเราจะไม่ได้สวยมากแต่เราก็ <laughs>
เขามีห้ามมีอะไรไหมแบบ
ไม่ห้ามไม่ห้ามค่ะ
เราเข้าใจเนาะ
ใช่เราต้องเข้าใจกันและกันให้มากๆ